โอ้โห
นี่คือ คาโจคารุบินะฮะเป็นเนื้อที่แบบติดกระดูกแต่ว่าหั่นมาแบบหนาๆแบบนี้เลย อือหือหั่นเรียกว่าเรียกว่าหั่นเต๋าหั่นเต๋าหั่นเต๋า
อ่ะลงไปจ้ะเรียงมาเรียงมา เรียงมานะคะ
โอ้โห หั่นเต๋าๆแบบนี้ร้านคารุบิครับอันนี้ฮะที่เป็นเต๋านะครับแบบนี้เลยจิ้มน้ำจิ้มแบบนี้นะฮะโอ้โหน้ำจิ้มมาอือหือ ลุยฮะ โอ้โห มันจะปากมาก
หนานุ่มที่แท้ทรูใช่ไหม
อืม เนี่ย คำนึง อือหือ
ฉ่ำเวอร์
เนื้อนำเข้ามันดีแบบนี้จริงๆอ่ะ มาครับลุยฮะ เป็น เอ ไฟ ที่มันแทรกแบบสะใจสุดๆจริงๆนะครับ ผมต้องผ่านลงแบบนี้นะฮะพลิกขึ้นไปข้างบนก่อน โกยพลิกขึ้นไปแบบนี้ก่อน อือหือ โอ้โหมา
ความมันแทรกมันจะทำให้แบบ
ลุยฮะ
ละลายในปากเนาะ
อือหือ
มันได้ความฉ่ำอ่ะ
ความมันออกของเขา เวลากินนะฮะ อย่าไปแบบนี้น้ำจิ้มตาม พี่จะบอกว่าน้ำจิ้มนี้ของเขาดีมากๆเลยนะว่าดีเนาะ
จริงน้ำจิ้มเขาอร่อย
อืมมาฮะ ลุยครับ โอ้
โอ้นี้
เนี่ย อืม ไปแล้ว
เอาจิ้มไหนคะคุณ
คุณนี่ครับ โอ้โหก็จัมโบ้อะสวยเชียว อือหือความดื้อที่แท้ทรูหนาตึบมากมาครับลุยฮะ โอ้โห หนังนุ่มกดเป็นจิ้มแบบนี้ให้ แบบนี้เป็นเลยมา อือหือ ลุยฮะ โอ้โห
ดีเด่น
นี่เดือดมากๆ
ย่างสไตล์ญี่ปุ่นนะคะวันนี้เราอยู่ที่
San Kyu Yakiniku ครับเป็นพรีเมียมนะฮะอยู่ที่หาดสุขุมวิทสามสิบเก้าครับผมมาเรามาลุยกันเลย
เดี๋ยวให้ดูก่อนทั้งหมดที่เราสั่งมานะคะ
โอ้โห ขึ้นซิ่ง
อือห
เอ ไฟ นะฮะเด็ดๆทั้งนั้นเพิ่งเข้าจากญี่ปุ่นเมื่อสองวันที่แล้วแล้วก็มาลุยกันแล้วครับอันนี้คือมัตสึสกะนะคร
ื อ ร้านนี้เขานำเข้าเนื้อจากญี่ปุ่นันะคะ
บนี่มัตสึสกะลงไปเลย
นี่ให้ดูมัตสึสกะ
อื มลงไปแบบนี้นะครับแล้วนี่ก็ลิ้นครับพิเศษนะฮะตามไปด้วยเลยแบบนี้โอ้ย
วิบวับบ้าบอ จ้ะ
นี่ หลายชนิดหลายสิ่งอย่างมากอะแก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 ะ นี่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 
อ่าอันนี้คือแลมของวดีนะคะ
แล้วผมว่าดีลงไปแบบนี้เลยฮะโอ้โหไปย่างเลย
จานนี้คือ
โอมิกิวนะฮะเป็น เอ ไฟ เหมือนกันครับลงไปแล้วแบบนี้ รอก่อนเลยเดี๋ยวมาลุยกัน
ไฟเริ่มรุกนะคะ
ไฟเริ่มลุกไฟเริ่มร้อนนี่ดูเนื้อดิลิ้นหนาๆโอ้โหสะดุ้งไฟแล้วนี่ฮะมัตสึสกะมัตสึสกะพริกมาก่อนพริกมาแท้รกๆนี่
โอ
สักพรีเมียม ลิ้นหนาๆครับพิเศษแบบนี้นะครับเจอน้ำจิ้มแบบนี้เข้าไปป้าบเข้าให้
น้ำจิ้มเขาอร่อยมาก
น้ำจิ้มคือดีมากคุณเลยพริกแบบนี้มาก ลุยฮะ
แล้วจะบอกว่าข้าวกระเทียมคือเลิศ
สุดจริง
มาเลย
รสสกะนะครับและนี่คือน้ำจิ้มสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ
น้ำจิ้มรสชาติดี
นี่ ดีมากๆอันนี้คืออะไรที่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 เธอชอบเรียกว่าอะไรนะ
มิโซะ
มิโซะมิโซะไม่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 มิโซะโคชูจางแบบพิเศษของทางร้านนะลุยฮะ
ไอ้โคชูจัง
อือหือ
และข้าวกระเทียมเขาคือหนึบ
มาก
คือก่อนถ่ายถ้วยนี้นะคะโอป้ากินหมดไปแล้วถ้วยหนึ่งคืออะไรก่อน
อืม อืม เนี่ย
นี่คืออะไรคะ
signature ซังกิวพรีเมียม กับน้ำจิ้มเนี่ยโคชูจังเนี่ยมันดีมากเลย
จิ้มสองคำน้ำจิ้มหมด
ใส่พริกใส่กระเทียม อือหือแบบนี้ลุยฮะ โห น้ำมันหอมมากๆเลย หอมมันเยอะมากๆเนี่ยโอมิกิวโอมิกิวอือหือ ดูดู ลงไปแบบนี้นะฮะ โอ้โหโอมิกิวนี่พริกเต็มๆแบบนี้มา อือหือลุยฮะ อืม หืม ดีมากๆเน้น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 
ลิ้นเหรอ
อืมเค็มเค็มเค็ม
เดี๋ยวให้ดูนิ่งๆนะคะคุณมือสั่นไปหมดนะคะ
อื
เอามาค่ะจิ้มไหนคะ
ม จิ้มนี่ฮะลิ้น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 อย่างนี้ อือหือ ลุยครับ โอ้โห กรอบเด้งมาก
คุณเผ็ดบ้างไหมเนี่ย
อืม ซีฟู้ดก็มีนะไปเล่นๆไป นี่
โอ้ยจัมโบ้มาก
หอยเชลล์หอยเชลล์จัมโบ้นี่ อืมปลาหมึกปลาหมึก
อ่ามือมีจุ้งด้วย
หมึกลง หมึกลงไปเอาจุ่มตามจุ่มตาม จุ่มแบบนี้ฮะพาดกลางแบบนี้ไปเลยสักครู่เดียวนี่เนื้อหั่นเต่าโอ้โหเวลากินืโอ้โห
อ ม
ดูดูความเกรียมที่แท้ทรู อือหือ
เบิร์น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 
โอ้โห burn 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 ไปเอาพริกนี้ด้วย หืม สุดมาก เราลิ้นนะเวลากินข้าวแบบนี้นะฮะ จะดีสุด แบบนี้หืม ลุยครับ
เขามีเนื้อให้เลือกแบบเยอะมากหมูมีให้เลือกเยอะมากหลายแบบมาก
มาก อืม อืม
แล้วมีซีฟู้ดมีแลม
อืม
เลิศ
ดีมากๆครับ
อันนี้คืออะไรคะความอลังการ
อันนี้คือโอมิกิวครับ อืมแบบนี้ครับมันแทรกส่วนอันนี้ฮะอันนี้อันนี้อันนี้ก็มันแทรกเหมือนกันอันนี้คือเนื้อลายหินอ่อนครับ
ว้าว
ลงไปเลยอย่างนี้สองชิ้นรวด
ลงมาเลยค่ะ
และลงไปเติมเกียร์ได้ที่นี่คือมันแกะครับมันแกะ มันแกะเวลากินเกี๊ยวนี่มันแบบ สุดยอดมากๆครับโอ้โห มันแกะกินเกี๊ยวมา ลุยฮะ หอมมากเลยอ่ะอืม
ดีใช่ไหม เออ
กะก่อนนะครับ อืมจิ้มจิ้มแบบนี้นะฮะ โอ้โหมันสกะครับอืมเป็นติ่งเลย
น้ำจิ้มเขาอร่อยเนอะ
ลุยฮะ อืม นุ่มมากๆของจริง
เดี๋ยวอาจจะมีคนห่วงว่าดีว่าดีจะได้กินหรือเปล่าเห็นมีแต่เนื้อนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือหมูของวดีเอง
อืม
นี่ทนโทโร่มันแทรกเหมือนกัน
นี่คือเนื้อลายหินอ่อนนะครับจิ้มเลยฮะมาวินไปเลยอย่างนี้
เดี๋ยวเจ๊ แต่น้ำจิ้มเขาอร่อยทั้งสองอย่าง
อื มแล้วเวลากินนะครับ วิธีที่ถูกต้องนะฮะมาครับผักมันเล็กไปหน่อยลุยฮะ อืม
จริงๆผักมันก็ไม่ได้เล็กนะคะคุณ
ลอยปากมากๆโคตรนุ่มเลย
โอป้าบอกว่าเนื้อดีทุกสิ่งใช่ไหม
อืม หมูเลยหมูเลย
อันนี้คือหมูของวดีนะคะ คุณโทโร่ อร่อยเช่นกันพูดเลยเอากินสามชิ้นเหรอคะ
ครับ บอกก่อนเอามาให้พอดีครับ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
อืม
ขอบคุณค่ะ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  แล้วเนี่ยกินกับข้าวกระเทียมรสเลอ
แล้วนี่ แล้วนี้ครับเป็นลิ้นพิเศษแบบหนาๆเลยนะ นี่หมูย่างแบบนี้เลย
หนาจริงอ่ะ
หนามากเนื้อหนามจะนุ่มกรึบมากๆเลยลิ้น คือดีมากๆนี่คือลิ้นแบบหนาๆนะฮะอือน้ำจิ้มดื้อๆลุยฮะ อือ
คลิปนี้เป็นคลิปที่กินหลายคำมากอ่ะ
อืมมันเด้งมันหนึบมันโอ้โหอธิบายไม่ถูก
เอาเกาหัวเอา
นอกจากโตมากๆชุบฟินมากๆอืม
มากมายจริงๆนะคะ
หอยนางรมนะครับหน้าตาเต่งๆแบบนี้ไม่ต้องจิ้มมา
เต่งจริง ไม่ต้องจิ้มเลยเหรอ
เราจิ้มครับลุยฮะ
สดๆเลยสดๆเลย
อือ ผักเขาหวานนัวข้าวหอยนางรมมากๆอร่อยมากอืม สุด ร้านนี้นะต้องมาโดน ราคาดีเนื้อดีคุณภาพครับมากๆรสชาติอร่อยน้ำจิ้มโคตรดีบริการโคตรน่ารัก San Kyu Yakiniku พรีเมียมนะครับมาตามได้ถึงได้ครับเสียบศูนย์สามเก้าร้านนี้เด็ดจริง